นี่คือภาพที่บริเวณลานจอดรถของสวนสัตว์ดุสิตซึ่งพบว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนนับกว่าร้อยชีวิตที่มาอาศัยอยู่หลังจากที่เดินทางเข้ามาในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ทีมข่าวพยายามสอบถามที่มาที่ไปของกลุ่มชายฉกรรจ์ดังกล่าวซึ่งส่วนใหญ่ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์แต่จากความพยายามของทีมข่าวก็ได้เปิดใจพูดคุยกับชายคนนี้ซึ่งระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้
ผมอยู่อุทยานแห่งชาติครับ มาช่วยดูแลชาวบ้านที่มาชุมนุม เรียกร้องนั่นแหละ ก็มาสังเกตการณ์นั่นแหละ
อย่างไรก็ตามกลุ่มคนดังกล่าวไม่ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าใครเป็นผู้สั่งการให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มนปช.ทำให้เราไม่ทราบถึงข้อมูลที่ชัดเจนถึงคำสั่งการนี้ทั้งนี้ทีมข่าวพยายามประสานงานไปที่ผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิตเพื่อสอบถามถึงที่มาที่ไปของการเตรียมสถานที่ให้ชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าวมาอาศัยโดยนายกาญจนชัยแสนวงศ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์ดุสิตก็ได้ปฏิเสธการรู้เห็นและไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สั่งการ
อ๋อก็ที่จริงแล้วก็ที่จริงสวนสัตว์ดุสิตเราก็เปิดโอกาสให้ผู้ชุมนุมนะครับไม่ว่าทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือว่าเสื้อหลากสีนะครับเราก็เปิดโอกาสให้เขาเข้ามา ใช้อยู่แล้วนะครับก็เขาคงเอามากันเองนะครับผมเราก็ไม่ได้เปิดอะไรครับเขาอาจจะมากันเองโดยที่ทางสวนสัตว์ดุสิตก็ ก็เป็นผู้ชุมนุมครับที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีจุดมุ่งหมายทางการเมืองนะครับที่ จะ ต้องการที่จะแสดงออกทางการเมืองครับผมเราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนครับผม
นอกจากนี้การสำรวจพื้นที่ของทีมข่าวพบว่าไม่ได้มีเฉพาะเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ที่ถูกเกณฑ์เข้ามารักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มนปช.เท่านั้นแต่ยังพบรถบัสขนาดใหญ่อีกจำนวนหลายคันอย่างจุดที่เห็นอยู่นี้เป็นบริเวณด้านหน้าของสวนสัตว์ดุสิตตรงปากทางเข้าประตูหนึ่งมีรถบัสจอดอยู่สามคันซึ่งเป็นรถที่มีการขนกลุ่มผู้ชุมนุมมาจากจังหวัดต่างๆอีกด้วย
มา <laughs> ก็มาผมมาเที่ยวกันครับพอดีมาเจอเพื่อนที่นี่ก็เลย มาเที่ยวหาเพื่อน ก็ผมผมมาละผมมาตั้งแต่เมื่อวานครับ
เชิดศักดิ์เกตทองส่งถ่ายภาพพิมพรบุญมาศรายงาน